โชว์ชุดแรกครับมนุษย์กินไฟครับผมฮะ ค่าห้องแปดร้อยค่าไฟ สี่พันห้าร้อย ครับผมฮะมนุษย์กินไฟ มนุษย์กินไฟ กับข้าวอร่อยๆมีเขาไม่กินครับพิซซ่าข้างร้านอร่อยๆเขาไม่สั่งมากินครับเขาอยากกินไฟวันนี้ มนุษย์กินไฟ โอ้ซาไก่ เลยดิ่งโชว์เสียงประมือนะครับผมนะโอ้โหไม่ร้อนครับไม่ร้อนเป็นไฟเย็นครับผมโอ้ ครับเขาไม่ป่วยเป็นโควิดเพราะว่าเขากินร้อนมาตลอดนะครับผม อยากเห็นแบบใกล้ชิดขนาดนั้นเลยครับโอ้ บัดนี้คนโชคเก่งเนี่ยมันนี่เออ โอ้